สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกระบี่ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ดังนี้ วันที่ 18 สิงหาคม เวลา 7 นาฬิกา พนักงานตรวจแรงงาน พร้อมด้วยผู้ประสานงานด้านภาษาเมียนมาและกัมพูชา ร่วมตรวจบูรณาการเรือประมง และแรงงานประมง ตามแผนงานยุทธศาสตร์ จัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ ของศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเขต 3 กระบี่ จำนวน 6 แห่ง ผลการตรวจเรือมีสัญญาจ้าง ทะเบียนลูกจ้าง เอกสารการจ่ายค่าจ้าง และเอกสารการจัดเวลาพัก ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกระบี่ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับจังหวัด ครั้งที่ 2/2563 และมอบหมายให้นายวัชระคงทิพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำประมาณการภัยคุกคามด้านความมั่นคงของจังหวัดกระบี่ ด้านการบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันที่ 19 สิงหาคม นางสาวสุนิสาผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยพนักงานตรวจแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ เพื่อติดตามสถานการณ์ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน จำนวน 12 แห่ง วันที่ 21 สิงหาคม นายณภัทร นินทอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ลงพื้นที่ตรวจคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กลุ่มหัตถกรรมเตยปาหนันบ้านวังหิน ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เพื่อแนะนำให้กลุ่มแรงงานมีองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานและสวัสดิการ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. 2553